อุ้ยจ้า ตัวแรกครับ โอ้โหเมื่อกี้กล้องมีปัญหาโอ้น้องแบงค์เรามาแล้วฮะน้องแบงค์เรามาแล้วครับ โอ้โห แบงค์ นี่กล้องอยู่นี่โอ้ยโอ้ยไอ้แบงค์ เต็มหลังเลย หนวดเดียวอะ มานี่มานี่มานี่โอ้ย โอเค เย้เต็มเรือเลยไอ้แบงค์โดนไอ้แบงค์เชือกอีกแล้วอะ โอ้ยโอ้ย อุ้ยแบงค์ก็โดนครับโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ โอ้มีแต่ลำกลางครับที่ไม่โดน อึ๊บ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 โอ้โห โอ้ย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 ไหน ดูของแบงค์ครับโอ้ยดู ได้คู่ โอ้ย จำแบบ mark ไว้ mark ไว้ mark ไว้ แชมป์มาแล้วครับ ไหนไหน สุดยอด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปตกหมึกนะครับ เรามากัน3ลำนะครับวันนี้ก็มีน้าแชมป์แล้วก็ มีน้องแบงค์มาอีกลำหนึ่ง นี่เรามากัน ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 5ฝนตกครับ เมื่อคืนนี้ก็ ลงมาเยอะเหมือนกันเมื่อวานก็ลง นี่น้องแบงค์นะฮะ ตอนนี้เรา แวะเข้าห้องน้ำกันอยู่ที่ปั๊ม เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปตกหมึก
ไปตากฝน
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 จะไปลงที่ ไหนนะ
หาดพลา
หาดพลา จ้าเอ๋ ไป ลุยครับ เรามาถึง หาดพลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาจอดรถที่วัด เดี๋ยว เอาเรือลงแล้วก็ เซตอุปกรณ์กินข้าวกินบาร์แล้ว เราจะได้ออกลุยกัน คลื่น วันนี้ น่าจะโอเคนะฮะ นะฮะ ลุย ลุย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  หาดพลา นะฮะ คายักสายลากเหมือนเดิม แชมป์กำลังพาเรา ไป หาหมายตกหมึกครับ จากการสอบถามกับ เรือประมงมาก็น่าจะเป็น กองปะการัง ออกไปประมาณ5 กิโลครับ จากชายฝั่ง เริ่มมีลมครับ วู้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 เลย อันนี้เรายัง ขับเรือหาหมายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ปลาหมึกตัวแรกบนเรือคายักมาให้ดู คอยดูกันนะครับ เราจะทำได้หรือเปล่า ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยกับหมึกบนเรือคายัก กุ้งแล้วปลาแล้วแล้วหมึกเนี่ยครับ เมื่อกี้เราถามชาวประมง ชาวบ้านมานะเขาบอกว่าหมึกอยู่แนวกองหิน ให้ลอยลำ ผ่านกองหินฮะแล้วก็ตก กินดีช่วงเช้าฮะช่วงฟ้าเปิดโอ้โหเราพลาดเลยเรามาสายแล้วเนี่ย กินดีช่วงเช้าช่วงนี้เริ่มกินห่างตัว เราอาจจะต้องรอเย็นๆฮะวันนี้เรา วางแผนไว้ว่าเราจะตก ถึงค่ำเลยครับ ถ้าช่วงเย็นกินดีเราก็จะอยู่กันถึงมืดเลย เดี๋ยวลองดูอีกทีครับ แต่ว่าน้าเขาก็ได้หลายตัวอยู่ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลดีๆอันนี้ครับน้ำใจของชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ที่แบ่งปันกันนะครับ แล้วเราก็เป็นนักตกปลาขาจรนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับ เราใช้ ยามาก่อนเลยนะ บอกว่า 2.5 ลองดูครับ นะ
อย่างเงี้ยลองนี่ลองนี่
หมึกหรือปลา
ผมก็โน่เลย
ลองฮะ
แต่ช็อกอ่ะ
ยา ตัวแรกครับโอ้โหเมื่อกี้กล้องมีปัญหาโอ้ย สุดยอดหมึกตัวแรกบนคายัก สุดยอดจริงหวานเจี๊ยบโอ้โหพ่น โอ้โห สุดยอดเลยฮะ ตัวแรก หมึกหาดพลา หมึกพลาหน้าตาเป็นแบบนี้โอ้โหพ่นเต็มหน้าเลยฮะ
แล้วที่ผมบอกว่ามันมีเนี่ยปลาเป็นฝูงเลยแต่ตรงเนี้ย
สุดยอด ลุยต่อครับ ตามหาแต้มต่อไป เล่นไปเล่นมาแม่งพ่นใส่หน้าเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมึกหรือล่ะ
มึกดิ
เอ้ย เอ้ยไหนไหนโอ้ย
มึกดิ
ทีของแชมป์ได้ช็อตอ่ะโอ้โหที โอ้ยหันมาให้กล้องดูหน่อยดิไอ้นี่ กล้องอยู่นี่
หน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เอง
เอ้ย
หมึกเวลาหน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เอง
สุดยอด สุดยอดจริงๆ เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นพันคันไว้
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
น้องแบงค์เรามาแล้วฮะ
ลอยเลย
น้องแบงค์เรามาแล้วครับ โอ้โห แบงค์ นี่กล้องอยู่นิ่งๆโอ้ยโอ้ยไอ้แบงค์
เดี๋ยว
เต็มหลังเลย สุดยอด
มึงจะไปใส่น้ำใส่น้ำให้ใส่น้ำเละเลยนะเว้ย ล้างได้
เอาครับ ลุยต่อครับ
เนี่ยตรงนี้แหละ
เอ้ย เอ้ยแบงค์ไหนหันมาดูดิ โดนอีกแล้วครับโอ้ยตายแล้วไอ้แบงค์โดนไหนอะกลางน้ำเลยอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวคุย โดนเชือดแล้ววันนี้
กินแบบไม่รู้ด้วย
โหสุดๆอะสีอะไรวะ
สีชมพู
ชมพู
เพราะมันเหลือตัวเดียว ระวังเชือกระวังเชือกเชือกแดงเห็นไหมระวังค่อยๆค่อยๆ
แบงค์ อยู่ว่ะ หนวดเดียวเหรอ
ยกได้ยกได้ยกได้
มานี่มานี่มานี่โอ้ยค่อยๆโอเค เย้เต็มเรือเลยไอ้แบงค์โดนไอ้แบงค์เชือดอีกแล้วอะ
ถึงบอกว่าลงมาหย่อนเลยเพราะจอดกองเลย
สุดยอดเลยเนี่ย ยอดเลยครับดูตัว โอ้ยเติมโปรแบงค์ yes เค โอ้ย ตอนนี้ โปรแบงค์นำไปแล้ว3-1ยอมไม่ได้ครับ หาแต้มเพิ่ม ฝนตกฮะ ลงเม็ดปล่อยๆ ผลงานยังแต้มเดียวอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยว ขยับมาลองตรงนี้ เตรียมตัวรับแรงปะทะจากฝน มีหนาวอ่ะ
แหมปล่อย
ไหนอ่ะไม่เห็นเจอเลยอ่ะ
แบงค์โชว์ลุงเอกหน่อยดิทำเกียร์
มันกัดแล้วมัน
ฮะ
กระตุกกระตุกลง
ไอ้
แล้วลุงเอกบอกไม่เจอโธ่
มาแล้ว เฮ้ยโอ้โห ล่วงน้ำ <laughs> ปัดโธ ช่วงหมึกไม่กินเราก็ตะบิกิครับตะบิกิชักงง หาปลาไปทอดกิน โอ้แล้วฮะ โอ้โห กอดมาเลยกอดมาเลยสุดยอด ไอ้
แบงค์ไม่เบาเลย
แบงค์เอาสวิงลงมา นานๆลงจะได้ตวง เริ่มเลย สุดยอดครับโอ้โห ลุยต่อครับ
เนี่ยหลุดกองมาแล้ว6 เมตรอะ ลงให้ถึงหน้าถึงได้เลย
ลมเบาแล้ว
อืม
โอ้ยโอ้ย อุ้ยแบงก์ก็โดนครับโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ โอ้มีแต่ลำกลางครับที่ไม่โดน อุ๊บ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 โอ้โห โอ้ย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  ไหน ดูของแบงค์ครับโอ้ยดู ได้คู่ สุดยอด
คอนาลิน คอนาลินยังไงอ่ะ
ไปต่อครับไปต่อครับ
คอนาลินมาค้รับ
โอ ย
คอนาลินมาครับ
จำเนี่ย mark ไว้ mark ไว้ mark ไว้
มาครับ
แชมป์มาแล้วครับ ไหนไหน สุดยอด ทีเด็ด
คอนาลินมาครับ
มาครับมาครบครับ
เฮ้ยมันกินตื้นจริงมันยิงกินไม่ลึกกันเนี่ย
กินลอยใช่ไหม
ก็ไอ้แบงค์บอกกินตื้นใช่ว่ากอสับสับสับแล้วกอขึ้นมากลางน้ำแล้วก็ถือลอยๆเลย
เหรอ
แล้วมันก็ยิงอ่ะเหมือนมันยิงอ่ะ เนี่ย
เฮ้ยกลางน้ำจริงอ่ะ
เป็นฝูงเลย
โอ้ยแชมป์โดนอีกแล้วฮะ หมึกฝูงหมึกฝูงอุ้ยหนวดเดียวหนวดเดียวหนวดเดียว สุดยอด ฟอนนาลินเข้ามา
อลินมาครับ
เราจะมาเอาขี้หมึกออกก่อนนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ ที่เอาขี้หมึก เพื่อที่ หมึกเราจะได้ เก็บ ไม่สกปรก จะมีถุงหมึกตรงนี้ฮะ เนี่ยบีบให้อยู่ฮะแล้วก็เอานิ้ว ล้วงเข้าไป เคลียร์ฮะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เนี่ย จะได้เป็นถุงหมึกออกมาแบบนี้ฮะ อันเนี้ย ถุงน้ำหมึก เราไม่เอาฮะเราทิ้งไป หมึกเราก็จะเหลือตัวใสๆแบบนี้ฮะ แค่เอากลับไป ฟรีซไว้รับประทานได้นาน โดยที่ยังสดเสมอครับ นี่เป็นวิธีการเอาขี้หมึกออก คร่าวๆนะครับ ลองไปใช้ดูครับ เอาฮะโดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ โดนพร้อมมาแชมป์เลยฮะ นี่ฮะ ลุยต่อครับ
สับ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 แล้วค้าง ค้างเสร็จสับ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 ค้างขึ้นทีละเมตร ทีละเมตรเมตร แล้วก็ปล่อย
เฮียยิงข้ามหัว ว้าว
กลางน้ำเหรอ
ฮะ
กลางน้ำเหรอ
กลางน้ำว้า มาอีกแล้วครับ หมึกจับกลางน้ำนะครับ โอ้ฮะโอ้โห จอดฮะมาอีกแล้ว มาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วฮะโอ้โห ตรงนี้ สุดๆครับตัวนี้ โอ้ยหนวดเดียวหนวดเดียวหนวดเดียว หนวดเดียวฮะ หนวดเดียวครับ โอ้ย หนวดเดียวครับ อึ๊บโอ้โห หนวดเดียวเข้าสวิง อาทิตย์ยามเย็นครับ ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้ว แต่ว่าเราก็ยังลอยลำตกหมึกกันอยู่ฮะเดี๋ยว มืดๆอาจจะถ่ายไม่ค่อยเห็นนะ วันนี้ก็ผลงาน เป็นที่น่าพอใจนะสำหรับทริปตกหมึกด้วยคายัคทริปแรกเลยนะ ยังไงก็ฝาก ตามเป็นกำลังใจให้ AKE Channel ด้วยนะครับ ครั้งต่อไป เราอาจจะต้องมาอีกครับ เพราะว่าติดใจ เราอาจจะพาทุกคนมาอีก ลากันไปด้วยบรรยากาศและพระอาทิตย์ยามเย็นนะครับ นี่ฮะ ผลงานรวมของวันนี้ ก็พอกินฮะ หมึกยิบๆใสๆเลย สวัสดีครับ